สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องนปื้อฟิวเจอร์ จากคลิปที่แล้วเราได้ ทำใบงานเรื่องมาตราตัวสะกดไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำกันต่อนะครับ เป็น ep 2 นะครับ มาตราเนี่ยไม่ใช่ดิ มาตราตัวสะกดเนี่ยเราจะทำใบงานใน Live Worksheet นะครับ ใครพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ แบบฝึกเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบ อย่างแรกเป็นแม่กบนะครับ เติมตัวสะกดให้เป็นความหมายตรงกับรูปภาพ อย่างแรก ยางลบ ก็ ยางลบ ยีราฟ ยีราฟ ผมจะพิมพ์ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบมีการแบบ หาไม่เจอ ทับพีทับพี กุหลาบ ดาบ อันนี้ก็บอใบไม้เหมือนกัน คือทุกคนสังเกตไหมครับ แต่ละคำเนี่ยจะมีตัวสะกดที่ไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงเป็น แม่กบครับ ก็คือ ตัวสะกดบอใบไม้ครับ ต่อไปรูป ภาพ รูปภาพ ต่อไป ใครมีให้ใส่ชื่อนะครับ ผมใส่ชื่อแล้ว โทรศัพท์ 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 นอนหลับ ฮิปโป ฮิปโปโปเตมัส <laughs> ความจริงมันไม่มีคำในนั้นหรอกแต่ผมแบบคิดเอง <laughs> คิดเอง คะแนนที่ได้ก็คือ10 เต็ม 10 ครับ ใน Live Worksheet เนี่ย ตอนเรากด finish มันก็จะมีคะแนนให้นะครับ อยู่ข้างบน มาตราตัวสะกดแม่กง ข้างบนก็มีให้ใส่ชื่อนะครับคำชี้แจงให้นักเรียน เลือกเติมรูปถูก ใต้คำในมาตราแม่กงให้ถูกต้อง แม่กงก็คือตัวสะกดงองูครับ การบ้านไม่มีตัวสะกดงองูก็ข้ามไปเลยครับ กางเกงมีตัวสะกดงองูทั้งสองคำเอ้ย เมื่อกี้ชูผิดนะครับ <laughs> สองคำ อันนี้ห่วงยางก็มีตัวสะกดแม่กงครับ ตีกลองก็เป็น ตัวสะกด แม่กงครับ ก็คืององู แข็งแรงก็ มีตัวสะกดเป็นงองูก็คือแม่กงครับ แก้วน้ำ ไม่มีตัวสะกดแม่กงครับ มะม่วงก็ มีนะครับ ใส่ไป ตัวสะกดงองู ฝนตกไม่มีครับ เดี๋ยวเราไปกด finish กันเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ มีพวกเจ้าเด็กๆมีแม่กง finish โอเคได้10 เต็ม 10 ต่อไปมาตราแม่กลครับ ตอนที่1เฮ้ยมี ตอนที่2อีกรออยู่ข้างล่าง คำชี้แจงให้นักเรียนเติมตัวอักษรที่หายไปให้ถูกต้องพร้อมโยงเส้นจับคู่ คำกับรูปภาพเฮ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยมันมีลูกศรไม่ใช่ดิเป็นดินสอ บ้าบ้าต้องเป็นบ้าน บ้าน บ้าน เฮ้ยเราโยงเส้นแบบนี้ได้เลยกดค้างแล้วก็มาถึงตรงบ้านก็บ่อย ทหาร ทหารทหารทหาร น้ำตา ต้องเป็นน้ำตาล น้ำตาล ดิน ดิน ดินอยู่ข้างล่าง ของขวัญ ของขวัญของขวัญของขวัญ ของขวัญ ของขวัญอยู่ตรงนี้ ข้างบนก็มีให้ใส่ชื่อนะครับ ตอนที่2คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำมาใส่ในประโยคให้ถูกต้องหวานน้ำตาลมีรสชาติหวาน แล้วก็ข้อต่อไปฝนเอ้ยไม่ใช่ดิ ลืมบอกเลยว่าตัวสะกดแต่ละตัวเป็นนอนหนูนะครับแต่ว่าอันที่ไม่เป็นนอนหนูก็คือบอลครับบอลเป็นลอลิงแต่ จะอ่านออกเสียงตัวสะกดเป็น นอหนูครับ นี้มีฝนมีการบ้านมีแจกันมีบอลมีหวานโอเค ใส่ดอกไม้แจกันใส่ดอกไม้ พี่ชอบเตะบอล วันนี้ ฝนตก ฉันทำการบ้าน แล้วก็ตรวจถูกต้องไหม10 เต็ม 10ครับ10 เต็ม 10ทุกคนก็กดไลค์นะครับ โอเคข้างบนก็มีให้ใส่ชื่อใบ ใส่ชื่อเมื่อกี้บอกว่าใส่ชื่อ ใบงานเรื่องจัดคำให้เข้ากลุ่ม อันนี้เป็นแม่ กลมนะครับ เพราะว่าเห็นคำแล้วมีแต่แบบมอม้าทุกคำ คำชี้แจงให้นักเรียน เลือกคำที่กำหนดว่าเป็นของกินหรือของใช้ เข็มขัดเป็น ของใช้ผ้าอ้อมของใช้ ส้มของใช้ กระเทียมของกิน นะเสียมของใช้หัวหอมของกิน ผักขม ของกินต้มยำของกินชามของใช้ มันเชื่อม ของกิน เสร็จแล้วก็กด finish นะครับ มาดูว่าได้กี่คะแนน ได้100คะแนนครับ สุดยอด ต่อไปมาตราตัวสะกดแม่เกย แม่เกย มาตราตัวสะกดแม่เกยคำชี้แจงให้นักเรียนนำคำที่กำหนด ให้ เติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพ อันนี้เป็นกล้วย เอ้ยลืมอ่านเลยว่ามีอะไรบ้าง มีหอย มีม้าลาย มีอ้อย มีน้อยนา มีถ้วย มีกล้วย มีเนย มีควาย มีพลอย และ หวย เรียงอันนี้ก่อนไม่ต้องเอามาใส่ทีละอันหอย อ่ะ มันเต็มแบบนี้ โอเค มันเต็ม อันนี้กล้วย กล้วย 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 อันนี้เป็นน้อยนา น้อยนา น้อยนา อันนี้อ้อย อันนี้ ปลาย เอ้ย พลอย พูดผิดนะครับ อันนี้ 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 ถ้วย อันนี้มันเป็นชีสนะ แต่ว่ามันไม่มีชีส มีแต่เนย โอ้ เดี๋ยวนะ มันเป็นรูปชีส แต่มันเป็นเนย งงแล้วเนี่ย ชีสคือเนยเหรอ อันนี้หวย เอ้ย ไม่ลากมา นี่เป็นหวย อันนี้เป็น ควาย อันนี้เป็นหอย อันนี้เป็นม้าลาย กด finish กันครับ ได้คะแนนที่ได้ 10 เต็ม 10 ต่อไปใบงานสุดท้ายนะครับ มีให้เขียนชื่อข้างบน มาตราตัวสะกดแม่เกิลก็คือ ตัวสะกดวอแหวนครับคำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำที่เป็นคำมาตราตัวสะกดแม่เกิล เฮ้ยเหมือนอันนี้เลยอะอะไรนะแม่ กงไหมหรือว่าอะไรนะคือมันคล้ายๆอะไม่รู้ ลืมแล้วอะ มะนาว เป็นตัวสะกดวอแหวน หมวก เป็นแม่กกครับไม่ใช่แม่เกิล ข้าวเป็นแม่เกิลครับมีตัวสะกดวอแหวนแก้ว แก้วก็เป็นแม่เกิลครับตัวสะกดวอแหวน โอ้โหมีหลายอันอยู่นะเนี่ย อันนี้เป็นตัวสะกดวอแหวนลาวลาวถูกต้อง กาวก็ตัวสะกดวอแหวน สวย อันนี้เป็นแม่เกยครับ มะพร้าว มะพร้าวก็ เป็นแม่เกลครับตัวสะกดวอแหวน กราบเป็นแม่กบก็ผ่านไปเลยครับ หมอนก็แม่กลไม่ใช่ หนาวก็เป็นแม่เกิลถูกต้อง กลมเป็นแม่กลมก็คือจะไม่ใช่นะครับ พราวเป็นแม่เกิลก็ไม่ถูก สาวก็แม่เกิลแมวเป็นแม่เกิลเขียวเป็นแม่เกิลกลองเป็นแม่กงครับ อันนี้ก็ไม่ผ่านไปเลย นิ้วว่าวก็ใช่เป็นตัวสะกดวแหวน ต่อไป อ่ะ กด finish ถูกต้อง 10 เต็ม 10 เย้ โอ้ ก็สำหรับการทำใบงานและ worksheet เรื่องมาตราตัวสะกดก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่องน้องปื้มฟิวเจอร์ เพราะช่องน้องปื้มฟิวเจอร์เป็นของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ